ปาดคือมวนแถบาทนี่บุ้ยมาเหลืองเออแถบาทเนี่ยโอ้ย คัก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  นี่ล่ะข่าวคอนเสิร์ตละห้าบาทเนี่ย มาเบิดแล้วพี่น้องครับบาทเนี่ยอ่ะขออนุญาตคลิปที่สองต่อ นะครับ จ้าเอารถใหญ่ไป ว่าโอเคครับครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวรถใหญ่ไปอยู่เพราะว่าเสียรถใหญ่ใส่ต้นเงิน นะพี่ครับผมไปละ ให้ปีสมหมายเล่า เอาถังน้ำแข็งลงแล้วพุ่นครับพุ่น โอ้ยพุ่นมาแล้วมาแล้วมายังน้อมาได้น้อคือเป็นตะมวนแท้น้อมาได้น้อ พูดล่ะพูดล่ะ
คนละแชร์คนละแชร์บอกบุญนะครับแชร์เท่ากับได้บุญด้วยพี่น้อง
เนี่ย มีมาแต่ใส่น้อมาได้น้อ มาแต่ใส่น้อมาได้น้อ ปุ๊บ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  มาโปวดแท้มาโปวดแท้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องอโมทนา มาถ่ายให้
ปาดปาดมาน่ะ นางล่ำบ่นางล่ำบ่เนี่ย โอ้ยโดยตรง
แม่ต้นเอาเงินตอน
ครับไอ้
รถโตมาตั้งต้นกฐิน
ได้ครับได้ครับไอ้เดี๋ยวผมไปเอาให้ จะเอาต้องถังน้ำแข็งลงไว้เนาะมันจะบ่กีด
บ่ต้องบ่ต้องเอาว่างเอาว่างท่าน
มันจะบ่กีดบ่
บ่กีดบ่กีดเอาว่างไอ้
จ้าเดี๋ยวน้องถอยมาให้โอเคครับไอ้ครับ
มาเลย
ครับผม
มันสิบโมงแล้ว
โอเคครับได้เลยครับครบแล้วเนาะเสร็จหรือยัง โอเคครับได้เลยครับ อาจารย์ก็มาหอดแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ไปถอยรถมาใส่ต้นก่อนครับ ครับผม โอ้รถแห่เขาเตรียมแล้วครับพี่น้องตึ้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 งเลย พระเอกโบก็มาแล้วพระเอกโบ ไปถอยรถมาใส่ต้นให้เพิ่นก่อน โอ้ย เถิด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 พี่น้องเอ้ยเมื่อไหร่เมื่อเอาบุญเมื่อเอาบุญมาเด้อมาบุญน้ำกันเด้อ เอา มาบาดดิ ไอ้บ่ถังน้ำแข็งลงบ่ บ่ มีหยังเกียดเอาลงเราเด้อไอ้เด้อจัดการเราเด้อมีหยังมันเกียดมันขวางแนวเอาลงเราเด้อครับเด้อ
นี่ตั้งจังซี่ไปเลย
ครับปลาแดกนี่ดิ เอาลงบ่นี่
บ่เป็นหยังบ่มีให้มาทายเจาะทายดอก
มันเหม็นไหม ไม่บุไม่ก็ขึ้นรถน้ำสิ จานเบิดแล้วว่าสิไปน้ำอยู่ เอ้ยมาหยังเนาะบาดไหนเนาะมาหยังเนาะบาดไหนเนาะมาโพดแท้เนาะ ปาด มาหยังกันเนี่ยมาหยังกันเนี่ยมาหยังกันเนี่ยโอ้ยมาเลิศแท้ เลิศเลิศจ้ะหนู พูดล่ะพูดล่ะ ง่อยง่อยรถก็ได้เด้อเนี่ย ง่อยรถเตี้ยอันต้นผาป้าได้ก็ได้เนี่ย รถก็ได้สิเป็นรถเตี้ยนอันรถอันต้นผาป้า มาแล้วเหรอรถเมขา
เว้ยทำไมใส่ชุดสวยจังเลย
อ่ะ
ไปไปเช่าชุดไทยตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ไม่ต้องเช่าเอาไม่ชุดเอาหลอยมีอีกอยู่แบบนี้แหละ <laughs> ชุดนั่นขุนไงใส่ได้ไหมล่ะอ้วนๆเนี่ยว้า
ตบปาก แหกประโยชน์เลยตอนเนี้ย
มื่อนี้จานร้อยรับหน้าที่เป็นคนขับรถพี่น้องครับ รับหน้าที่เป็นคนขับรถใส่ต้นนะครับพี่น้องครับ
มากันดีไหมไม่มากันดีไหม
เออคือมาดีแท้นี่แหม่ ระวังเข่าซีรถนะหนู แม่หยังเนาะนี่เนาะ เมื่อนี้ก็สิได้รับหน้าที่เป็นคนขับรถนะครับพี่ไม่มันกำลังจัดให้อยู่ตอนนี้นะครับสิมีคนนั่งหลังแม่นว่าไอ้โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้ จ้า ไปเลยไปเลยยกล้อยกล้อ <laughs> เป็นอย่างน้านี่เนาะเออ อุ้ยเอาลากกี่ดินไปบัดเนี่ยถือขี่ไก่โปได้ไรอีหล่ะเอ้ย เฮึบเฮึบเฮึบ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ เมื่อบุญสาวน้อยครับบุญกฐินสาวน้อย มามามาเอาบุญน้ำกันครับพี่น้องมื่อนี้ครับบุญ กฐินสาวน้อยนะครับเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมานั่งดูแลเองเลยครับกับปูนะครับเนี่ยครับพระอาจารย์เพิ่นอาจารย์อยู่นี่ปูอยู่นี่ นะครับผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้ว โอ้น่ะทวนทวนอยู่ทางพี่กับม้วนม้วน ทีมงานยูทูบเบอร์ไอการใช้กัน ไปเบิ่งทางพูนกันเขากำลังฟ้อนกันอยู่ โอ้ย
พอแล้ว
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วมาเนี่ย บุญหลายสายยาวพี่น้องจะได้มาพ้อกันนะครับเอา มาเด้อมาเอาบุญน้ำกันเด้อ มาเอาบุญนำกันมาเอาบุญนำกัน โอ้ยต้นเงินอีหลีตัวเนี่ย อุ้ยต้นเงินอีหลีตัวเนี่ยคือโพดแต่ว่านี่มา ต้นเงินอีหลีของแท้เลยเนี่ยถวายวัดเลยเป็นวะ อันนี้ต้นดอกยังก่อต้นดอกพุธ ต้นดอกไม้ครับเนี่ยถวายวัดเลยเนี่ย โอ้ก็ดีแท้ เพราะว่าเอาเงินออกแล้วต้นไม้ก็จะได้ถวายวัดต่อเลยคือดีแท้สิเนี่ย แต่ว่าต้นกล้วยเนี่ยถวายบ่ได้ดอกมันสิเหี่ยว น้องปันปันซี่ <laughs> คือว่าดีแท้เนาะนี่เนาะ เอาต้นไม้มาเฮ็ดไหมพี่น้องแหมอืม อ่ะมาเบิดละครับทีมงาน ศิลปินนักแสดงเฮาแล้วก็ แฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักผู้นั้นบ้านฮักผู้นี้นะครับเพิ่นก็จัดมาให้เบิดแล้วนะครับ นี่เอาอันนั้นคือเป็นโฮมงามแต่นั่น แหมแม่บานเย็นไหมคืองามเถอะ
จะเคยไปบุญบังไฟบ่
บ่
ศรีสะเกษ
โอ้
ยังไป
จังวะเป็นตาแพงไง เอาแม่เอาสมอแล้วเนี่ยปาดเถอะเพิ่นย่านฮ้อนแดดอ่ะ
เอาห่มเงินห่มทองเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเมื่อนี้จัดร้อยขับรถ ก็เลยบ่ได้ตากแดดน้ำมูบ่เอาหมวกดอกปล่อยหัวล้านนี่ล่ะย่างโซ่เลยพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลายพี่น้องสะอ่อนบุญหลายสายยาวสาย สาวรอยเพชรบ้านเพียงนะครับพี่น้องโอ้ยสะอ่อนหลายนะครับบุญหลายสายยาวอีหลีนะครับพี่น้องเออล้ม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  โอ้ยล้มมาแต่ใส่เอาขึ้นนะลูก หนักเงินหนักทองแล้วต้นเงินต้นทองเข้า เนี่ย น้องกินนั่งเฝ้าซื่อๆเด้อน้องกินระวังลมเด้อ
ให้ลมทับนะคะพี่น้องคะให้บุญล้นทับนะคะ
หมุนล้นทับแล้ว ตัวใดเด้อสิเอาขึ้นรถให้พี่ไม่จัดการรถเด้อ โอ้ทางคุณตั้งตั้งตั้งแล้วตั้งขบวนแล้วไปเบิ้งน้ำเพิ่นกันน่ะ เพิ่นตั้งขบวนนั่งล่ำเลยเด้อทางคุณเด้อ ทึดทึงทึดทึงแล้วทางคุณ เอาเอาแล้วแม่เอ้ย ไปไม่ยายนุ้ยไปเบิ้งไม่ยายนุ้ย ตั้งขบวนแล้วพี่น้องตั้งขบวนแล้วตอนนี้ มาแม่มามามา ฮึบฮึบ เจ้า เต้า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  เต้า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  เต้าเต้าเต้า ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เต้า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  มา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 
เอาไปให้
ไอ้ยังนี่แม่พญาน้ำเทียมบ่เนี่ย
เป็นแม่แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้แม่ผู้ใหญ่ไปนั่งก่อนเลยครับ
เอาว่างไว้
เต้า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  ฟ้อนลูกหลานฟ้อน ไปย่องลูกหลานนี่แล้วเร็วขึ้นไปตาพุทธเพงแท้ เออ เต้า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  ฮึบ ฮึบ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 เต้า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  โอ้ยคุณแม่คุณแม่มาแล้วป้าดสุดคุณแม่พี่น้องมาเบิ่งสุดคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับป้าดสุดแม่มาเลิศเลิศแท้ ปลาร้าแซ่บปากแดง ปาดปลาดอยสวัสดีครับปลาดอย เอาเอามาเบิ่งสุดที่แม่พี่น้องมาเด้อ ปื๊ดโถ่
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา เริ่มเริ่มแห่ไปแล้วค่ะ
นั่น
แห่ไปฟอดวัดโนนอ้อแก้วค่ะ
เอาวัดแรกก็เนาะแม่เนาะ
เอาวัดแรกโนนอ้อแก้วบ้านแพง
ครับผม
ขบวนของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้าน้
โอ ยอีแม่คอยมาในโพดแล้วโพดแล้ว
จะว่าไผเป็นไผเด้อค่ะเด้อ
เออ
เบิ่งเอาค่ะพี่น้องบ่แม่นน้อยค่ะ
เลือกเบิ่งรถซองไหนเลือกเบิ่งรถพี่น้องมาเนี่ย เมื่อในมือเอาบุญน้ำกัน
เบิ่งช่องไหนกับเบิ่งไปค่ะ
มือเอาบุญเนาะแม่ว่าในมือเอาบุญเนาะ มาแล้วมาแล้ว เอาไว้แน่แม่เข้ากลางกันนะถ่ายรูปกันนะ เออแม่ยืนทั้งหน้าเลยมุตนยืนทั้งหลัง
แม่ก็มาเด้อ
เออมาแล้วมาแล้วเอาได้เห็นป้ายสาวน้อยน้ำทั้งหลังหมดน่ะ
คุณน่ะ นางรำอันรุ่นบุกเบิกได้นี่
อันเอาคือว่าหยังมาให้ยืนข้างคุณแม่ ไม่ยืนข้างย่านี่แม่
แม่มาพี่
เอาสวยๆเอาสวย
อ่ะอ่ะพ่อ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 เออ stop stop โอ้ย พดแล้วพดแล้วพี่น้องเอ๋ยคุณแม่น้ำทีมมานี่คุณแม่น้ำทีม วันนี้นำทีมโดยคุณแม่สุภาพนะครับหัวเรือใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับมื่อนี้นะพี่น้องเอ๋ย แก้วแก้วแก้ว เอาถ่ายรูปสวยๆ เออ ได้บุญน้ำกันได้บุญน้ำกันพี่น้องมานี่ บุญหลายสายยาว ทางนั้นก็ กำลังขึ้นครับอาจารย์แม็กกี้ กับสร้างนะครับทางนั้น เอาเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปหอดวัดไปแห่ น้ำทางจะว่ากันมื่อนี้จารร้อยดับนาทีขับรถ นะครับ มองไหนพอจอดฟ้อนก็สิฟ้อนนะเพิ่นนะครับมองไหนพอขับรถก็สิขับนะครับพี่น้องเอา บนหลายสายยาวพี่น้องครับบาดนี้ก็สิเอาต้นขึ้นเอาต้นเงินขึ้นรถพี่น้องครับบาดนี้ยาวยาวยาว